ในถ้าในเพจเนี่ยเมื่อวานน่าจะเห็นลงไปเมื่อวาน และวันนี้นะ วันนี้นะครับ ไปลงในเพจใหญ่เพราะว่าเพจใหญ่ก็ไปลงทุกงวดนะครับคือในเพจออกรพลังเลขนำโชค แต่ส่วนรัฐบาลนะในชุดใบฟ้าได้ลง เพจน้ำปลาร้าลงอยู่แต่ว่าชุดของ ไปขอนะครับแม่ฮันนี่ไม่ได้ลง เนาะ มันสิซ้ำกันมันสิอ่านขามันก็ลงในเฟซส่วนตัวเห็นใครเห็นบ้างนะครับ จะได้เก็บตกหรือใครยังไม่เห็นอ่ะพิมพ์มากนะครับจะได้เก็บตกวันนี้งวดนี้นะครับ มันมีออมสินนะจะให้ออมสินด้วย นะ ใครใครยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ <coughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอพิมพ์ออมสินรัฐบาลเดี๋ยวจะจะไล่ให้เลยเนาะ ไล่และอธิบายว่ามักตัวใด ซื้อตัวใด นะตัวที่ซื้อเดี๋ยวสิบอก นะอาจารย์ก็ซื้อทุกตัวในชุดของใบฟ้าและก็มาเลขของแม่ฮันนี่เนี่ยก็ถือว่าซื้อหนัก ไล่มาตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษจนมาฮอดสุรินทร์เนี่ยพี่น้อง <laughs> เออ สั่งเขาเอาไว้เขาก็เอามาให้บ่ครบอืมฟออยู่ไสก็เอาวันนี้น่าสิได้อยู่ประมาณหลายสามสิบใบอยู่ดอก นะครับ เห็นบ่ล่ะ ยังไม่เห็นเนาะโอเคนะครับอ่ะออมสิน ออมสินของวันที่หนึ่ง นะครับ กุมภา หาพี่น้องมักหาห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าบนล่างนะเม็ดเดียวเก้าห้าเจ็ด อันนี้ ซื้อง่ายคือที่บ่มีอันนะครับ <coughs> มาดีนะครับ ออมสินและธกสนี่มาดี <coughs> โดยเฉพาะเลขวิ่งนะครับอ่ะ ต่อไปรัฐบาลนะครับรัฐบาลเดี๋ยว งวดที่แล้ว เพจนี้อาจารย์ลงให้หรือเปล่า เอองวดที่แล้วอาจารย์ให้ตัว ตัวนี้เนาะรัฐบาลนะ นะใช้ชุดใบฟ้านะครับมาที่เจ็ดสองนะครับอันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านนะครับผู้ใดติดตาม มันสิบลดลดยากนะครับอ่ะก็เป็นเจ็ดสอง นะครับวันนี้นะครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะครับอาจารย์ให้มาที่ สองและแปด <coughs> แต่ที่มาแรงนะเพราะเดี๋ยวที่มาแรงที่มันชนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังสิได้หูเนาะ ที่มันเป็นตัวเจ็ดของเมื่อกี้เนาะก็คือแปดนะครับที่มันเข้าเจ็ดสองก็คือตัวแปดนะครับที่มาแรง นะครับตัวเต็มนะ คือตัวนี้ เพราะนั้นตัวไหนที่มีแปดเนี่ยอาจารย์ก็เล่นทุกตัวนั่นแหละนะแต่มันจะข้ามอยู่ตัวหนึ่งคือแปดหกอาจารย์ก็บ่ได้ลงแต่ว่าอาจารย์ก็เล่นเด้พี่น้อง กัน มันเคยข้ามก็ดู <laughs> ในชุดใบฟ้าเพราะเราจำกัดให้แค่ หลักละ หลักละสามหาง พี่น้องคือเอาตามค่าที่เฮาคำนวณว่าหลักหน่วย ตัวใดจังซี่แหม นะบางเทีมันอาจจะบวกหนึ่งลบหนึ่งนะ แต้มจังซี่ได้ นะครับถ้าเราฟันตัวเดียวนี่มันมันก็ได้แต่ มัน จะลงไปหกหางอย่างสี่มันก็คือสิหลายกับสิวาอีกเนาะ แต่ถ้าทำเป็นลูก ตัวเด่นสองตัวเนี่ย นะมันมาแน่นอนนะตามที่คนที่ติดตามหวยไฟฟ้าอาจารย์เนาะอาจารย์ทำหวยไฟฟ้ามาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง นะมาหยุด เมื่อปลายปีเมื่อกี้เนาะ อาจารย์เล่มมาฟันอ่ะชุดช่วงมาฟัน มาฟันเป็นเม็ดเดียวเม็ดเดียวนั่นน่ะนะที่มันมาได้อะไรเก้าห้าล่าสุดนอกนั้นแล้วมันก็มาหลุดเลยก็มาจับเป็นใบฟ้า ที่มาจับเพราะอย่างเลยมาคำนวณเบื้องย้อนหลังเอ้าหวยใบฟ้าเอาเข่าต่อเนื่อง ก็เลยมาจับพอมาจับผิดเป็นงวดล่าสุดเมื่อกี้มันเป็นเจ็ดสองที่มันมานะครับ นะ งวดที่ผ่านมาเป็นเจ็ดสองนะครับคุณวิชัยมันก็ถูกครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดสอง อืม นะ ก็หลายๆคนนะก็จะจะน่าจะเห็นอยู่หรอกเพราะว่าอาจารย์ลงในในเฟซนี้ก่อน ก่อนใครเขาอยู่สองรอบ ในเฟซตัวเองแล้วค่อยไปลงใน เอ่อ เพ <coughs> จอกรพลังเลขนำโชคแล้วก็ไปลงวันที่หวยหวยออกวันที่สิบเจ็ดเนาะเมื่อกี้ก็ไปลงในเพจน้ำปลาร้านั้นประมาณวันที่สิบห้า <coughs> นะครับนะ อ่าขอเลขแม่ฮันนี่ด้วยค่ะอ้าวปกติอาจารย์ลงให้ในเพจนี้นะถ้าคนติดตาม เห็นเห็นหมดนะนะทุกคนเลื่อนดูนะแต่สำหรับคนไม่เห็นเดี๋ยวจะสรุปให้ไปเลยใน ที่ไปจับลูกปิงปองเนาะ นะครับ เอาเป็นคลิปวิดีโอหรือเอาเป็นที่ให้เห็นนะอ่ะสรุปเลยเนาะ เอาตามนี้ นะครับห้าสามมันเป็นเลขเลขบ้านพี่น้องเป็นทะเบียนบ้านของอาจารย์เอง นะอาจารย์ไล่มากนะ งวดนั้นซื้อไปสามสิบใบมันออกห้าสองเลยเลขบ้านนะ วันนี้ไป กระขอเพิ่นนะมัก แห้งคือกันโดยเฉพาะเลขล่างเห็นว่าพี่น้องเลขล่างหกหนึ่ง นะมันตรงเลขฝันน้ำเด้อ นะครับตรงเลขฝันด้วย นะเพราะหนึ่งทุกคนถ้าใครติดตามที่อยู่ในเฟซนี้เฟซส่วนตัวอาจารย์อาจารย์ถูกมานะครับ สี่งวดติดแล้วเด้องวดนี้เป็นงวดที่ห้านะเพราะนั้นถึงให้มาติดตามเฟซนี้เพราะจะลงในเฟซตัวเองเจ้าของนะบางทีก็จะลงในเรียวบางทีอาจจะลงในสตอรี่ นะครับสี่งวดแล้วเด้อพี่น้องนะครับสี่งวด นะ นะครับ อ่าโอเคเห็นหมดหมดแล้วเนาะ นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ มักหกหนึ่ง เพราะหนึ่งนะครับมา จากมันมันตรงเลขฝันแล้วก็มาดูเป็นเลขกำลังวันด้วยกำลังวันมันมี มีหนึ่งมีแปดมีสี่แปดมันก็เป็นกำลังวันหนึ่งก็มี แล้วมันเป็นเลข บ่หัว ก้อนสิไปนะครับ มันสองสองวันเนาะอาจารย์ไปวันจันทร์แล้วก็ วันพุธ จันทร์อังคารพุธสามวันนะครับมันก็ เขาสั่งน้ำปลาร้า ร้อยห้าสิบโหลวันจันทร์นะครับวันพุธก็ร้อยห้าสิบโหลอาจารย์ก็เลยนัดไปวันพฤหัสไปส่งขากลับ ช่วงไปวันจันทร์ก็เลยไม่ได้บอกเพิ่นดอกครับพี่น้องอาจารย์ลงในเฟซส่วนตัวนี่แหละ นะอาจารย์ก็ลงในในทะเบียนรถมาเออ มันออกทะเบียนรถของอาจารย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้าเนาะหวยลาวเอออยู่นี่วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้มี นายก่อนจะไปเนาะลองย้อนดูหลังนะครับคนก็ถูกเยอะนะก็อาจารย์ก็บอกบีบแต่บอกแม่ว่า อีกสองสามวันนะครับคันใดมาส่งอีกจังสิแวะมาสักการะ นะครับ หลังจากวันจันทร์เนาะหวยออกเจ็ดเจ็ดแปดเก้า ประมาณวันวันอังคารหรือวันเออวันพุธนะลูกค้าทักมา ให้ไปส่งอีกก็เลยค่ะวันพฤหัส ก็เลยมาขอเพิ่นนะ มัน <coughs> มันก่อนที่ไปส่งกับฝันเนี่ยตัวนี้นะพี่น้อง <coughs> ตัวล่างตัวเลขของล่าง นะตัวเลขของล่างถามว่าซื้อก็ซื้อหลาย ซื้อไว้หลายแห่ง วันนี้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเกือบห้าสิบใบเลยเนี่ย <coughs> ให้เบิ่งตัวเดียวซะก่อน มักเพราะมันตรงเลขฝันตัวเดียวเลยอักหลากเลยพี่น้องเนี่ย หลังแต่ว่าชุดของไฟฟ้าก็หลายขึ้นเนี่ย ก่อนจะจับอีกก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เด้อแม่เด้อ <laughs> ขอให้มัน ได้เลขคือฝันไหมเนอะคิดในใจแม่บอกเพิ่นอันนี้ก็ซื้ออีกเป็นตลาดบอกว่า <coughs> ได้นะครับใครดูคลิปในเบิ้งเบิ้งคลิปที่อาจารย์ ลงในในเพจนี้เลย พอจับเห็นเลขหกแล้วรู้สึกว่า มัน มหัศจรรย์ไหม นะครับ นะต้อง ดีบ่ดีนะครับอาจารย์ก็จะลงในเฟซส่วนตัวของอาจารย์ว่า วันไหนนะครับถ้าแมว <laughs> นะครับแมวสามสีเนี่ยนะมามันมือหวยออกมันสิมาบ่หนีไปใส่มันสิมานอนมาเคลีย นะเดี๋ยวอาจารย์เคย ลงในเฟซเนี่ยลองในเฟซลองเลื่อนดูในเฟซอาจารย์เด้อ <coughs> สิบอกนะแมวมันสิมามานอนมาข้อมาเคลียตลอดเนี่ยแมวสามสีของอาจารย์นะครับ ต้องมาเบิ่งแมวอีกทีหนึ่งเนี่ย เนี่ยเห็นมีแมวสามสีนะครับอาจารย์ลงในเฟซนะมันบอกว่างวดนี้มันจะงวดที่สี่ไหมมันก็ได้งวดที่สี่เมื่อเจ็ดสองเมื่อกี้ มันสิมานอนนำเพื่อเบิ่งงวดนี้ว่า งวดที่ห้าเนี่ยถ้ามันมานี่ก็สิได้อัดเนี่ยแมวสามสีพี่น้อง ตั้งแต่มันคลอดมาเนี่ย นะแล้วก็ชุดน้องของมันมันออกเป็นสามสีได้ลบเป็นคู่ขาว นะถูกมาตั้งงวดแรกเนี่ยเป็นสี่งวดนะพอมันคลอดพอคลอดมาปุ๊บได้สี่งวด ล่าสุดมีกี่ นะถ้าเบิ่งว่า วันอาทิตย์นี้ <coughs> มันสิมา ข้อเคลียร์อีกบ่คันมานี่ก็ถือว่า มันมาซื้อเนี่ย เฮาสิให้ไปไสบ่ไปเปิดกำลัง เปิดผลเนาะกำลังดูผลการออกรางวัลเนี่ย มันจังไปนะครับสิเอาไปไสออกไปจากโตมันก็สิมาอยู่ตัก เบิ่งผลนำกัน นะครับทำว่าฟันดีว่าฟันดีตลอดเด้อพี่น้อง อ่านะลองเบิ่งว่า <coughs> ถึงซื้อนะครับซื้อซื้อว่าซื้อเยอะเหมือนกันงวดที่แล้วก็คือกันถึงซื้อลอตเตอรี่เยอะเนี่ยเจ็ดสองแต่มันบ่ได้เด้อเพราะมันออกบน ซื้อชุดละห้าใบบ่หน่อยได้พี่น้องเห็นบ่ มันจะเจ็ดสองอักหลากเลยมันบ่ให้ แต่อาจารย์ทวัฒน์เป็นลางเนี่ยถึง มักลางเพราะว่ามันสิได้สองเด้ง นะครับ <coughs> โอเคประมาณนี้ นะครับฮานอย ลาว ออมสินรัฐบาลนะครับว่าจะเป็นชุดฝันแม่ฮันนี่มันตรงกันกับแล้วก็ชุดใบฟ้าก็ ก็ใช้พิจารณาเอานะครับ มันก็เป็นไปได้เหมือน เผลอๆมันสิเป็นบนล่างด้วยงวดนี้อาจจะใบฟ้าบน ชุดของแม่ฮันนี่หรือบนหรือล่างเราก็ประมาณนี้อาจคิดในความ รู้สึกนะครับจากความรู้สึกก็คือประมาณนี้นะครับลองเอาไป เสี่ยงเบิ่งนะครับมัก แล้วก็จัง เล่นเด้อพี่น้องใช้ วิจารณญาณนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ ติดตามนะครับดูแนวทางในเพจของอาจารย์นั้นมันเป็นเพจมันเป็นเฟซส่วนตัว นะและเปิดค่าเป็น <coughs> สาธารณะนะ และประมาณเดือนกุมภานะอาจจะแวะไปเพจใหญ่อาจจะไม่ได้ ก็อาจสลับกันนะมาดูก่อนว่า ระหว่างเฟซส่วนตัวกับเพจอันไหนมัน มันจะตอบสนองเพราะอันนั้นคนแปดหมื่นกว่าเนี่ย นะครับมีอยู่ประมาณพัน